เอาละครับไปแล่ผลงานศิลปะของน้องๆกันมั่งว่าจัดกันเล็กว่าเล็กพวกคำยินๆว่าคำเล็กว่านะเตเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับเตศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้รวมกับสถาบันลักอาร์ตสตูดิโอนะครับนำผลงานนักเรียนสุราษฎร์ธานีเทวาได้รับรางวัลงานประกวดศิลปกรรมเด็กและก็เยาวชนแห่งชาติครั้งที่
อืม ใช่ค่ะ
19 จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์นะครับมาแสดงให้ได้รับสัมผัสความสามารถของนักเรียนกันนะครับไปแลบรรยากาศกันครับผม เอาละครับแต่เห็นตรงนี้นะครับก็คือนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้ตวัดปลายภูกันลงบนพื้นผ้าเป็นรูปหัวใจนะครับเป็นสัญลักษณ์เปิดนิทรรศการภาพผลงานนักเรียนจำนวน100ภาพและก็มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่ได้รับรางวัลจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ที่ทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีรวมกับสถาบันการซ่อนลักอาร์ตสตูดิโอจัดขึ้นครับระหว่างวันที่ 20 สิงหาคมถึง 22 สิงหาคม 2567 เทลานชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเพื่อนำผลงานนักเรียน สุราษฎร์ธานีเทวาได้รับรางวัล
อืม
งานประกวดศิลปกรรมเด็กและก็เยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 19 จำนวน 10 คนด้วยกันนะครับจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์มาแสดงให้ได้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยก็มีรางวัลหลายอย่างนะพี่บาวินเช่นว่าชนะเลิศศิลปกรรมอันดับ2รุ่นอายุ
ครับ
6-9 ปีชื่อภาพว่าซีซันกับซีวิไลของวัฒนธรรมของเด็กหญิงณัฐนิชาตั้งทรงสวัสดิ์รางวัลชนะเลิศศิลปกรรมอันดับ3รุ่นอายุ 6-9 ปีชื่อภาพโลกแห่งโซเชียลในความงามวิถีไทยเด็กหญิงอาคีราวงบาและอีก8รางวัลสำหรับการเข้าร่วมแสดงผลงานนะคะด้านนางอมรหลักพึงหัวครูผู้สอนจากสถาบันสอนศิลปะสถาบันสอนลักอาร์ตสตูดิโอนี่แหละแกก็บอกว่าการเปิดนิทรรศการก็นับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กก็ถือว่าว่าสำเร็จก็ต้องใช้ความพยายามกับสถาบันได้มองถึงเรื่องการสร้างโอกาสเป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมผัสของคุณครูผู้สอนกันเลยค่ะ
มา3 ปีแล้วนะคะ แล้วเป็น 3 ปีที่เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เดือน อย่าเรียกว่าเดือนหนึ่งเดือนเดียวได้ขนาดนี้นี่โอ้
ทุกๆซัมเมอร์ปิดเทอมอะค่ะ เด็กๆก็จะมารวมตัวกันที่ห้องแล้วแบบเยอะมาก
ยอมเลยอ่ะ
ก็จะมาทำผลงานกัน
อันนี้ถ้าลุงมาวาด
เราตั้งใจที่จะทำงานนิทรรศการแต่ก่อนที่มันจะเกิดนิทรรศการ
ไม่รู้จะประกอบเป็น ยังไงเลยเนี่ย ในการลงสีนี่เราใช้เทคนิค
เรานำภาพทั้งหมดไปส่งในงานศิลปกรรมเด็กแห่งชาติ
ตรงนี้เป็นสีอะไรครับ
มันเยอะแบบที่ว่าเป็นร้อยภาพ
เป็นสีโปสเตอร์
เรารู้ว่าเราอาจจะไม่ได้รางวัลเลยก็ได้แต่เราไม่อยากตัดเด็กของเราออกแม้แต่คนเดียว
สีเดี๋ยวนะ สีโปสเตอร์สีน้ำ มันแตกต่างกันยังไง
เราอยากให้เด็กเรียนรู้ว่าการที่เราเดินหาโอกาส มันดีกว่าการที่ใช้โอกาสมันมาหาเรา เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งครูก็จะถือว่ามันเป็นกำไรที่เราได้รางวัลแล้วก็มีเสียงตอบรับดีๆกลับมาในแต่ละปี
อ๋อก็คือแต่ถ้าเกิดว่าเรามาวาดเงี้ยคือน้ำมันอาจจะมีอาการแบบ กระดาษมันก็อาจจะไม่ได้ถูกไหม
โตขึ้นทุกๆ ปีจริงๆ
นะครับก็สวย งามมากนะ คือเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ยากมาก ยากมากเพราะว่าบางคนมาด้วยหลายเหตุผลหลายปัจจัยหลาย
ไหนมี เรียนคนไหนอีกไหม เดี๋ยวจะได้เดินไปสัมภาษณ์
เขาเรียกว่าอะไรหลายข้อจำกัดอะค่ะบางคน
นะครับก็ยังไง
แค่มองตรงนี้นะครับก็เห็นว่าภาพวาดสวยมากนะแล้วก็จริงๆเป็นเด็กเทอายุยังไม่ถึง10
อืม
ขวบกันด้วยนะ
ใช่ค่ะความสามารถเยอะมากเลยนะ
นะครับไปชมกันได้มีเวลาอีก2 วันวันนี้กับตัวเช้านะเทข้างหลังเลยใช่ไหมเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีลานด้านหลังชั้นหลังสุดเลยนะครับผม
อืม เซ็นทรัลใช่ค่ะ อืม ใครอยู่เคเคก็ไปชมผลงานน้องๆของเด็กของสุราษฎร์กันได้
ครับผม